สวัสดีครับนิว yellowhead นะครับ และนี่คือ LEGO Certified Store สาขาแรกในเชียงใหม่ครับผม LEGO Certified Store สาขานี้นะครับก็ถือว่าเป็นสาขาที่ หก แล้วนะฮะของประเทศไทย และก็สาขานี้นะครับถือว่าเป็นสาขาแรกของเชียงใหม่และก็โซนภาคเหนือเลยฮะส่วนตัวร้านนะครับก็จะอยู่ที่ชั้น สอง ห้าง Central Festival เชียงใหม่ครับผม ก็คอนเซปต์ของช็อปนี้นะครับก็ยังเป็นแบบ Retailtainment ที่เป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วทั้งโลกตอนนี้นะครับผมนะก็จะเหมือนกับสาขาอื่นๆที่เราเคยเห็นก่อนหน้านี้เนาะเป็น feel ประมาณนั้นนะครับผมบรรยากาศเพิ่งเปิดร้านนะครับก็คนเยอะมากคนเชียงใหม่นี่คือแบบตึ้มเลยนะครับเห็นบอกว่าช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนน่าจะเยอะกว่านี้นะครับเพราะวันนี้วันที่เปิดเนี่ยเป็นวันศุกร์นะครับผมเออ เอ่อ Game Boy แล้วก็จะเป็นตัวกาชาปองนะครับผมนี่หน้าร้านนะฮะเป็น display ตรงนี้นะครับผมตัว brick แดงที่ต้องมีทุกช็อปนะครับผมตัว brick แดงนะครับก็จะมีเรื่องเล่าคอนเซปต์อยู่นะครับว่าถ้าเราเอา brick แดงที่เป็นสีเดียวกันสองคูณสี่มาทั้งหมด หก ชิ้นเนี่ยเราสามารถต่อเป็นรูปแบบไม่ซ้ำกันเลยได้มากกว่าประมาณ เก้าร้อย ล้านกว่ารูปแบบนะครับผมตัว brick แดงเนี่ยก็เลยเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ที่จะอยู่ในทุกๆ แอล ซี เอส นะครับผมเพื่อน่าจะเป็นการสื่อถึงความเป็นไปได้ที่แบบว่าเยอะแยะมากมายอะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ตัว brick แดงเนี่ยยังเป็นของแถมที่อยู่ใน LEGO House ด้วยนะเออเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับผมนี่ก็เป็นพวกโซนของที่เป็นพวกคริสต์มาสนะครับผมนี่ ครับกล่องนี้นะฮะอันนี้ฮะตัว Family Christmas Tree นะครับผมตัวใหญ่นะฮะมาแล้วนี่ของจริงสวยนะอันนี้ต่อได้สามคนสี่คนเลยนะครับ ส่วนของอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Speed Champion Technic Lego City Lego Creator ต่างๆนะฮะก็มีกันครบๆฮะเรียกได้ว่าของต่างๆที่อยู่ในสาขาเชียงใหม่เนี่ยเยอะพอๆกับสาขาอื่นๆที่เคยเปิดก่อนหน้านี้เลยฮะใครชอบกล่องไหนแนวไหนนะครับก็มาจัดกันที่ช็อปได้เลยฮะไม่ต้องไปถึงกรุงเทพแล้วนะครับผมพวกกล่อง Exclusive ต่างๆนะครับก็มีกันแบบแน่นๆเลยฮะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้าวงการเลโก้นะครับสามารถดูโปรโมชั่นต่างๆของ LEGO Certified Store ผ่าน Lego Store Calendar ได้เลยครับหรือถ้าอยากดูราคากล่องต่างๆนะครับสามารถดูได้ในเว็บ Brick Thailand ก็ได้ครับผม โซน Star Wars นะครับผม นี่ Death Star พี่เทนเอาอีกสักอันไหมครับจะได้ประกบเป็นลูกเดียวกัน <laughs> นี่ฮะโอ้ Millennium Falcon จุกๆฮะก็พวกกล่องเล็กกล่องน้อยนะครับผมของ Star Wars นะฮะเออ ก็ใช้ได้อยู่แน่นอยู่ แล้วก็อันนี้พวกโซน Great Gift นะครับ โซนนี้ผมชอบนะฮะ ก็ของใหม่ๆ น่าสนใจลงเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างอันนี้นี่ Stranger Things นะครับผมมาแล้วเรียบร้อยกล่องนี้ น่าโดนมากจริงๆ แล้วก็พวก Big Head ต่างๆนะครับ ก็อยู่แบบแน่นๆเลยนะฮะ แล้วก็พวกคอลเลกชันคริสต์มาสต่างๆนะครับ ก็สอยกันได้เลยฮะ เต็มที่นะครับ ตัว แอด แอด นะครับ เอ ที เอ ที นะเพิ่งจบฮาโลวีนไปนะครับ ก็เตรียมใส่คริสต์มาสกันต่อได้เลยครับ นี่พวงกุญแจซานต้าน่ารักมากนะฮะ อ่าประมาณนี้นะครับผม อันนี้โซนไฮไลท์นะครับสำหรับช็อปเชียงใหม่เนี่ยก็จะเอาตัวกูนี่นะฮะมาโชว์นี่ครับเป็นเรือลำเบลเลอร์เลยฮะ นี่แบบผ่าครึ่งนะครับผมตัวเพิ่งออกใหม่เลยฮะนี้ นี่ก็จะเป็นตัวนี้โชว์นะครับผมก็ส่วนโซนนี้ก็เป็นโซนที่แบบให้เรามายืนนั่งต่อนะครับผมแต่ว่าตัวที่น่าสนใจเนี่ยคือตัวนี้น่ารักมากตัว sculpture ตัวเล็กนะครับเป็นน้องหมีถือหัวใจนะครับผมนี่น่ารักอยากเอากลับบ้านเลย <laughs> เออโซนนี้นะครับเป็นโซน Exclusive นะครับเอ๊ไม่มั่นใจว่าของช็อปก่อนหน้านี้เนี่ยตรง brick ตรงนี้เนี่ยทำเป็นสีทองเหมือนกันหรือเปล่านะครับแต่ที่นี่เป็นสีทองนะครับผมสำหรับโซน Exclusive นะ ก็มีของหลายอย่างนะครับทั้งไอเฟลไททานิกนะครับแล้วก็ออปติมัสยังขายอยู่นึกว่า retire ไปแล้ว ประมาณนี้นะฮะครับเป็นตัว Krusty Burger นะฮะ Lord of the Ring Rivendell Jazz Club ต่างๆนะฮะ อีกหนึ่งของขายดีครับ พวกโซน botanical นะครับพอมันอยู่รวมๆกันแล้วมันก็เออมันก็น่าโดนเหมือนกันเนาะอันนี้ก็มีแบบเป็นโมเดลต่อโชว์ใส่ตู้อย่างนี้เลยนะครับเฮ้ยสวยนะ เวลามาเรียงโชว์กันอย่างเงี้ยสวยอยู่สวยอยู่ เอ้ยดีดีดีสำหรับช็อปนี้นะครับด้านข้างเนี่ยจะเป็นกำแพงแบบใสนะครับก็คือสามารถมองได้สองฝั่งเลยก็คือมองจากด้านนอกเข้ามาก็ได้หรือจะมองจากด้านในออกไปก็ได้เหมือนกันนะครับโซนไอเดียนะครับผม ตัวริเวล่าสวยมากนะครับผม อืม พอมันเป็นกำแพงใสสองฝั่งเนี้ยเออก็รู้สึกว่าแบบดูโล่งดีดูสบายตาดีนะครับ ของในช็อปนะครับก็คือต้องบอกว่ามีเยอะพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ถ้าหาตัวไหนไม่เจอลองถามพี่พนักงานดูก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าด้วยพื้นที่ที่ตรงนี้เนี่ยไม่ได้สามารถวางได้ทุกกล่องนะครับก็อาจจะมีบางกล่องอยู่หลังร้านอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ลองถามพนักงานดูก่อนได้นะครับผมแต่ว่าเท่าที่ดูโดยรวมเนี่ยคือมีเหมือนกับทุกสาขาเลยครับมีเยอะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะ โอเคครับมาดูโซน Pick a Build ของสาขาเชียงใหม่กันนะฮะ รอบนี้ก็จะเป็นแบบทรงแคบนะครับผมแต่ว่าชิ้นส่วนเนี่ยก็จะเหมือนกับทุกๆสาขาของ แอล ซี เอส เลยนะครับซึ่งรอบนี้ที่เห็นน่าสนใจนะนี่ชิ้นนี้ชิ้นน้ำเงินนะครับชิ้นฟ้าใสน่าเอาไปทำพวกแบบน้ำอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ชิ้นส่วนช่วงนี้ที่เปิดร้านนะครับก็มีพวกแบบ แดงๆเขียวๆอะไรอย่างงี้นะฮะเอาไปทำรอคริสต์มาสได้เลยนะฮะนี่ชิ้นอย่างนี้ ได้อยู่เฮ้ยชิ้นนี้สวย เอออ่ะประมาณนี้นะครับผมสำหรับโซนนี้นะฮะถึงจะแคบแต่แบบก็เยอะอยู่มาจกๆกันได้เลยนะครับ ส่วนโซน Build a Minifig นะครับผมตัว Sculpture ก็จะเป็นตัวมนุษย์อวกาศชุดส้มตัวนี้นะครับผมส่วนตัว part นะครับก็จะยังเป็นเซตของฮาโลวีนอยู่นะฮะก็เดี๋ยวจะอัปเดตตามสาขาอื่นตามมานะครับผมนี่นี่นะครับก็ยังเป็นพวก part ฮาโลวีนอยู่นะฮะนี่ ที่เป็นหัวแม่มดอะไรอย่างนี้ นะครับผมนะตอนนี้นะ ส่วนโซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนของ Sculpture แล้วก็การ Decorate นะครับผม Decorate เป็นแนวแบบเดินป่าอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวแวะไปดูตัว Sculpture กันนะครับผมส่วนตัว Sculpture ประจำสาขานะครับรอบนี้ก็จะเป็นตัวหมีแพนด้านะฮะแล้วก็ใส่แว่นกันแดดด้วยน่ารักมากนะครับแล้วก็ข้างๆก็จะมีตัว วิยุนะครับเออน่ารักน่ารัก เป็นช่วงๆกระหลิ่นหุยยังมีชีวิตอยู่กันไหมไม่ได้มาดูนานแล้วนะฮะ ก็ตัวนี้ก็จะใช้ประมาณ สองหมื่นแปดพัน กว่าชิ้นนะครับผมนี่ น่ารักมากน่ารักมาก แล้วก็ตัว Sculpture เนี่ยจริงๆไม่ได้มีแค่ตัวแพนด้านะครับก็เดี๋ยวจะมีอัปเดตตัวช้างแม่ลูกเข้ามาอีกทีนะครับอีกสองตัวนะฮะซึ่งเขาบอกว่าไซส์มันมีขนาดใหญ่อยู่น่าจะต้องตั้งอยู่หน้าช็อปนะครับผมก็เดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูกันแล้วกันนะครับว่าเป็นแบบไหนยังไงนะฮะเพราะว่าตอนนี้ผมก็ไม่เห็นรูปเหมือนกันนะครับคือมีแต่แค่ข้อมูลแจ้งออกมาเฉยๆนะครับผมแล้วก็สาขานี้นะครับที่ทำถามมาเนี่ยตัว mosaic wall เนี่ยอาจจะยังไม่มีนะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะว่าในอนาคตจะมีอัปเดตเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับก็อาจจะรอติดตามมาก่อนละกันนะครับก็ใจจริงก็อยากให้มีนะเพราะแบบเออมันเป็นจุดถ่ายรูปที่มันดีอ่ะเออแล้วเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าเฮ้ยถ้ามันเป็น mosaic wall ของเชียงใหม่อ่ะมันควรจะเป็นอะไรแบบเป็นประตูท่าแพเป็นพระธาตุดอยสุเทพหรืออะไรอย่างเงี้ยเอออยากเห็นอยากเห็นนะครับอันนี้ก็รอลุ้นกันแล้วกันเนาะเออโซนนี้นะครับเป็นโซนที่ตอนแรกผมคิดว่าน่าจะเป็นตัว mosaic wall นะครับก็มาลุ้นกันอีกทีแล้วกันเนาะว่าจะมีไหมนะครับผมนี่ตรงนี้นะฮะตรงนี้โอเคอ่าส่วนของตัว LEGO Stamp Passport นะครับสาขานี้ก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ที่เรามาในรอบสื่อเนี่ยตัว Stamp ยังมาไม่ถึงนะครับอ่าคาดว่าน่าจะมาถึงช่วงประมาณกลางพฤศจิกนะครับผมก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าจะหน้าตาเป็นแบบไหนจะเป็นรูปช้างไหมหรืออะไรยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับแอบลุ้นให้เป็นไม่รูปช้างก็ประตูท่าแพ <laughs> เออเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูนะครับของแถมเปิดช็อปอันนึงที่เด็ดสุดๆเลยนะฮะก็คือตัว Yellow Box อันนี้ครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยของยังไม่มานะครับผมแต่ว่าสามารถซื้อได้แล้วก็เดี๋ยวจะส่งตามไปทีหลังซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นของแถมเป็น จี ดับเบิลยู พี Yellow Box ที่หายไปจากประเทศไทยเนี่ยนานมากๆแล้วนะครับครั้งล่าสุดรู้สึกจะเป็นของสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดที่เด็ดมากๆเลยนะครับคือตัว print part ของตัวถุงที่อยู่ตรงด้านหน้าเนี่ยจะเขียนว่า LEGO Store เชียงใหม่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ไทยมีอะไรแบบนี้นะครับผมก็เลยตัวนี้นี่แบบว่าน่าโดนมากแล้วก็ส่วนของแถมเปิดช็อปนะครับผมก็เดี๋ยวขึ้นให้ตามนี้เลยครับ ก็ขอบคุณทาง Brick Thailand ด้วยนะครับที่ให้เรามาในรอบสื่อแล้วก็มาถ่ายในร้านนะครับผมก็ถ้าใครอยู่เชียงใหม่นะครับอย่าลืมแวะมาตามกันนะครับเชียงใหม่มีช็อปเลโก้เป็นของตัวเองแล้วนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับช็อปนี้ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าทริปหน้าครับผมบ๊ายบาย